น้องตื่นแล้วไปดูน้องหน่อยสิ ไปแล้ว ข้าวเหนียวค่ะ วีข้าวเหนียวแล้วบัดนี้ นู่น คนสวย ตื่นแล้วเหรอ นี่ ความสุขของแม่อุ้ยเนาะ อยู่กับลูกกับหลาน เอา เอา อันแพงกันหลายมึงอะ หลานก็ได้ เอ้า สร้างว่าแท้ เออ เอ้ย เพิ่นโตใหญ่เด้อเนาะ เออ ฮานมาแล้ว อย่าอัน ฮาน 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 พากันอยู่แม่
อย่าทำน้องเด้อ